มค่ะทุกคน ติดพัดลมเนาะถ้าวันไหนไม่พัดไม่ไม่เปิดพัดลมแล้วก็รู้สึกว่ามัน หายใจไม่ออกค่ะนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาเนาะยังไม่นอนใช่ไหมคะอากาศเป็นยังไงบ้างเนาะจ้ะ อากาศหนาวกำลังทักทายได้นะคะ เพิ่งกินข้าวยิ้มค่ะพี่น้องก็พอดีได้เวลาก็มา เลยเวลานิดนึงค่ะพี่น้องสี่ห้านาทีเนาะพี่น้องไม่ค่อยตรงปานใดค่ะทุกคนเนาะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อีกไม่กี่นาทีแล้วก็จะลงนะคะเพื่อนๆเนาะอีกประมาณหกนาทีค่ะ หกนาทีก็ ก็จะลงไปค่ะ อ่ายายนิดเพิ่งเลิกงานไม่เท่าไหร่ก็นั่งทานข้าวแล้วก็มาไหลเนาะคุณอภรสวัสดีคุณป้อมค่ะ เงียบเห็นเนาะพี่น้อง ทักทายกันได้นะจ๊ะ ก็ใช้น้ำฝน อ่าปีหนึ่งก็ทำสองทำสองครั้งเนาะใช้ใช้เหมืองไฟฟ้าค่ะทุกคน อ่าลุงลุงอรุณค่ะคุณอาภรณ์กำลังกินข้าวจ้า วันนี้วันอะไรวันจันทร์เพิ่งเลิกงานดิจ้าคุณอาภรณ์ ใช่ไหม คุณอาภรณ์นี้ก็ทำงาน บางคนก็อาจจะหลับไปเดี๋ยวเนาะพี่น้อง ทีนี้เพิ่งจะเลิกงานค่ะทุกคนเนาะเพิ่งจะเลิกงานเพราะว่าเรามีงานประจำทำทั้งวันนะคะเพื่อนๆเนาะเลิกงานประมาณไปอาบน้ำมาแล้วแม่นบ่จ้าคุณอาภรณ์ จ้ะยายนิดก็ครบหน้าที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวก็คืนเวลาให้กับเพื่อนๆทุกคนเนาะอ่าลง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 มาแล้วเข้ามากันก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อ่าไลฟ์เปิดค่าการมองเห็นนะคะพี่น้องอ่า ยืนยันตัวตนเนาะพี่น้องว่าเราข้างบนข้างบนนะพี่น้อง เปิดเปิดไว้เป็นเบอร์เป็นเบอร์สองค่ะ เปิดไว้ทั้งทั้งคืนสอดแจ้งเลยค่ะพี่น้อง ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้อง จ้ามันติดเหลืองแต่ย่ำไหนพี่น้องกะไปไล่ลบเนาะช่วงแรกๆรู้สึกว่าช่วงแรกนี่แบบว่า กว่าจะผ่านมาได้เนาะค่ะทุกคนสุดท้ายก็ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ ก็ก็กลายเป็นว่าไม่ไม่สม่ำเสมอเนาะพี่น้องเนาะ ใครยังไม่ผ่านก็ขอให้ผ่านกันไวๆนะคะ ที่กับคุณหมอที่ร้านนะพี่น้องค่ะยืนเป็นยืนคือจังสิบ่อยู่พี่น้องเป็น นั่นแหละเขานอนบ่อิ่มพี่น้อง สวัสดีค่ะ ไลฟ์สี่สิบนาทีนะคะพี่น้องตอนนี้ได้เท่าไหร่ละเพิ่งจะได้สิบสามนาทีทุกวันเนาะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆอยู่ไหนกันบ้างเนาะนอนกันหรือยังพี่น้องย่ำขึ้นเป็นพัดลมเพดานพี่น้อง เออก็เลยมารู้สึกเบิ่ง เราทำไมต้องเปิดทั้งคืนเป็นคนติดพัดนะคะ จากตอนนี้เลยนะคะทุกคนเนาะก็เย็นนี้ทักทายเสร็จอ่าเพื่อนๆเสร็จแล้วก็จะจะขอตัวลงนะคะพี่น้องเนาะ ขอบคุณคุณที่ นั่งรอเพื่อนๆก่อนเนาะ เป็นกำลังใจค่ะ ก็จะ ก็ก็จะจำได้อยู่นะ คุณป้อมคนเดียวกันไหมเนี่ย นามสกุล แม่นบ่ก็จะเข้าไปหาโมซะก่อนค่ะพี่น้องเนาะเข้าไปหาเพื่อนๆก่อนแล้วก็จะมานั่งตอบคอมเมนต์นะคะพี่น้อง เหรียญย่ายขานบ่ค่อยลงค่ะจักหน่อยพี่น้องก็ถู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  อันหนาวหนาวเดี๋ยวพี่น้องอาบแล้วก็ปาแป้งนอนค่ะทุกคนเนาะ คุณป้อมบอกว่าสวัสดีเงินค่ะ โอ้คือกันค่ะคุณขานคือกันตอนนี้กำลังสะสมอยู่เนาะ ของเย็นนี้ก็ผ่านได้ประมาณจะเข้าสี่ เข้านอนบ่อิ่มมันยืนโดนบ่ได้มันก็เป็น ไม่เมื่อยเป็นคือจังสิสิลมนะ ขอหนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ว่าบ้านเกิดอยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะเพื่อนๆเนาะอยู่ที่นี่ที่นครสวรรค์เป็น เป็นบ้านแฟนนะคะทุกคนเนาะเย็นไปไหนกันหมด พี่น้องเนาะ ทักทายกันได้จ้า สองนาที ป่านทั้งทีพี่น้องเนาะเย็นนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านปราจีนก็ช่วงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่น้องเนาะอ่าหยุดยาวยันวันที่สี่เลยนะคะพี่น้องเนาะเย็นนี้ก็จะไปเปิดนู่น ยุ่งกัดพี่น้อง เมนเข้ามาได้นะคะ อีกไม่กี่นาทีแล้วก็จะลงนะคะเพื่อนๆเนาะอีกประมาณหกนาทีค่ะ หกนาทีก็ ก็จะลงไปค่ะทุกวันเนาะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆอยู่ไหนกันบ้างเนาะนอนกันหรือยังไม่น่าจะเป็นนะ หรือว่ายังไงเนาะ สัญญาณไม่ดี อ่ารอรอดูเนาะพี่น้องเนาะว่านะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาเนาะยังไม่นอนใช่ไหมคะอากาศเป็นยังไงบ้างเนาะจ้ะ อากาศหนาวกำลัง แล้วก็คุณลุงอรุณ อ่าทุกคนนะคะที่เยนิดอ่ายเอ่ยชื่อไม่หมดน่าบางคนน่าจะออกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณ เพื่อนก็จะจำไม่ได้นะพี่น้องเพิ่งเปลี่ยนโปรไฟล์ครับ อ๋อคนละคนหรือคนเดียวกันเนาะพี่น้อง คนเนาะ ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอทุกๆวันนะคะเพื่อนๆแต่บางคนก็แบบอ่าภูมิลีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องคนสวยสวัสดีค่ะคุณขายินดีต้อนรับนะคะก็ สองเหรียญสามเหรียญค่ะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่มก็รู้สึกว่าเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่ก็เป็นบางเดือนนะคะไม่ใช่ดีทุกเดือนนะคะพี่น้องนิดมาอยู่ที่นี่บ้านแฟนอยู่ อ่าประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วเนาะอ่าแต่ก็กลับ ไปบ้านเกิดเราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ อ่าทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะพี่น้องเนาะไลฟ์เป็นเพื่อนๆทุกคน ของเยนิดไม่เคยเป็นนะหรือว่ามันจะเป็นเพราะอากาศก็ไม่รู้นะช่วงเลิกงานนะคะทุกคนเนาะกลางวันเราทำงาน กลางวันเราทำงานประจำค่ะแต่ตอนกลางคืนแล้วก็ อ่าไลฟ์เสร็จแล้วก็เข้าไปหาเพื่อนๆเนาะ ใคร ตาจะหลับพี่น้อง หักอีกสามนาทีค่ะ ภัยด้วยนะคะอัน จำโปรไฟล์ได้แต่ว่า จำชื่อเพิ่นบ่ได้จ้ะเห็นเขามาอยู่เหมือวันก่อนน่ะพี่น้องหลังลงไลฟ์ไปแล้วอย่างนี้ทุกวันนะคะเพื่อนๆเนาะ ตอนเช้าก็จะตื่นเวลาเกือบเจ็ดโมงค่ะพี่น้องยามเช้าเพราะว่าตื่นสายได้เนาะค่ะปีใหม่ค่ะทุกคน ก็ไปเยี่ยมญาติเยี่ยมพ่อเยี่ยมน้องนะคะทุกคนเนาะ นะคะเริ่มเริ่มหนาวนะคะทุกคนเนาะ กลางวันก็ร้อน ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันก่อนนะคะปีได้นะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวนี้ก็ทำงานอยู่ในเมืองเนาะแต่ว่าที่บ้านทำนา ไลฟ์เปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องนะคะ แวะทักทายกันก่อนจ้า เที่ยงคืนแล้วก็จะนอนเลยเนาะจะเป็นแบบนั้นทุกวันนะพี่น้องหนาวบ่ไหว คือเลิกงานมาแล้วก็ก็ไม่ได้อาบเลยเราก็จะ สวัสดีค่ะ ใครยังไม่นอนทักทายกันก่อนเนาะค่อยไปนอนเนาะจักหน่อยพี่น้องก็ถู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  เอาหนาวหนาวเดี๋ยวพี่น้องอาบแล้วก็ปาแป้งนอนค่ะทุกคนเนาะ คุณป้อมบอกว่าสวัสดีจักหน่อยพี่น้องก็ถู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  เอาหนาวหนาวเดี๋ยวพี่น้องอาบแล้วก็ปาแป้งนอนค่ะทุกคนเนาะ คุณป้อมบอกว่าสวัสดีเนาะปีก็อีกหนึ่งเดือนเนาะสะสมนาทีปีก็อีกหนึ่งเดือนพี่น้องก็ สะสมคือตอนแรกก็ได้หกหมื่นนาทีนะพี่น้องหกหมื่นนาทีแล้วอ่าเพิ่นบอกทงแบบอยู่ไก่ๆทงอะพี่น้องร่มเย็นช่วยๆพี่น้องยามขึ้นก็หนาวมือมือวันเสาร์กลับบ้านค่ะพี่น้องจดติดตัวจ้า อีกไม่จากอีกอีกไม่กี่นาทีนะคะพี่น้องเนาะ สองสามนาที ยี่สิบสองหรือเปล่ายี่สิบสอง อีกอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่น้อง นับมือแล้วปีใหม่